สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อันนี้เป็น อี พี พิเศษเนื่องจากว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามเพื่อนว่า เอ๊ะ ไอทาง ไอทางตรงลงเขาที่ยาวที่สุดที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาชมในคลิปนั้นเนี่ย ตอนนี้เกือบ สี่แสน วิวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหลายๆคนเลยถามว่า อยากดูวิวว่าเวลาที่เราวิ่งสวนย้อนขึ้นไปเนี่ย มันจะสวยขนาดไหน อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับว่าทางตรงขึ้นเขาที่ยาวที่สุดจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับนี่นะครับเพื่อนๆ จุดข้างหน้านี้นะครับ ก่อนที่เราจะเลี้ยวซ้ายนั่นคือพอเลี้ยวซ้ายขึ้นไปปุ๊บจากมุมสุดภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเป็นทางตรงขึ้นเขายาวนะครับ ซึ่งผมเริ่มจากจุดนี้ให้เพื่อนๆเห็นเพราะว่าฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือนะครับเพื่อนๆดูดีๆในจอภาพนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเสาไฟฟ้ามีการหักโค่นเยอะนะครับ ตรงนี้ ซึ่งบริเวณตรงนี้แหละเป็นรถเป็นบริเวณที่รถนะครับ เบรกแตกแล้วก็จะลงมาบริเวณนี้นะครับ ก็คือฝั่งตรงท้องนาขวามือนี่นะครับ ซึ่งรถหลายคันมาเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอุบัติเหตุครั้งล่าสุดที่ใหญ่มากคือรถบรรทุกเหล็กนะครับ ไฟไหม้ทั้งคันนะครับ วอดทั้งคันไม่เหลือเลยที่บริเวณนี้นะครับ คราวนี้เราจะไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าวิวทางตรงขึ้นเขายาวๆเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพอเราเริ่มเลี้ยวซ้ายเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่าในในภาพนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโอ้โหอันนี้คือทางตรงสุดตาที่เราเห็นนะครับ คือตรงขึ้นเขายาวเลยนะครับเพื่อนๆ ในภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลาดชันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยชันมาก เนี่ยครับเพื่อนๆ นี่คือหลังจากที่ผ่านจุดนี้นะครับ จะเป็นทางขึ้นเขาแล้วแล้วแล้วตรงตลอดด้วยนะครับ เนี่ยครับ หลังจากผ่านสะพานนี้ไปนะครับ ตอนนี้จะขึ้นเขาตลอดเลยซึ่งความอันตรายของมันนะครับ ก็คือเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุที่เบรกใช้การไม่ได้นะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับ ระบบห้ามล้อมีปัญหาเนี่ย ถ้าเป็นภูเขาที่อื่นที่มีทางโค้งใช่ไหมครับ รถก็สามารถที่จะเอาตัวเองเนี่ยพุ่งไปตรงจุดเบรกของจุดทางโค้งต่างๆได้นะครับ แต่สำหรับเส้นทางนี้นะครับ ถ้าระบบห้ามล้อมีปัญหาหรือระบบเบรกมีปัญหาไหม มันไม่มีจุดไหนเลยครับที่จะเอาภูเขาเบรกรถตัวเองนะครับหรือว่าไม่มีจุดไหนเลยนะครับที่จะเอาภูเขาชะลอรถนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ปัญหาเกี่ยวกับระบบห้ามล้อเนี่ย บอกเลยว่า ตรงจุดที่ขึ้นมาอย่างเดียวครับคือต้องพุ่งลงที่นาอย่างเดียวเลย แต่ถ้าประคองได้ก็ประคองต่อไปเรื่อยๆแต่ความเร็ว เวลาที่ระบบห้ามล้อมีปัญหาจุดเนี้ยบอกเลยว่ายากครับ เนี่ยครับเราขึ้นมาถึงจุดนี้แล้ว อันนี้ยังไม่สุดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมยังตรงต่อต่อขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับตรงต่อยาวเลย อันนี้คือทางขึ้นเขายาวๆเลยนะครับ ไม่มีโค้งให้ชะลอความเร็ว และตรงนี้ครับเมื่อถนนแตกแล้วขวามือก็เป็นหลุมนะครับ ถ้าลงมาจากฝั่งนู้นนะครับ ด้วยความเร็วสูงๆที่เพื่อนๆดูที่ อี พี ที่แล้วนะครับ จะรู้เลยว่าโอ้โหทางลงเนี่ยมันมันชันมากนะครับเพื่อนแต่นี่คือหน้ารถเราเนี่ย เขา เชิดขึ้นไปตามมุมกล้องนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ค่อยเห็นความลาดชันเท่าไหร่ ขวามือเมื่อสักครู่ก็ ทางกัดเซาะถนนเริ่มแตกเข้ามาถึงเลนแล้วนะครับ เนี่ยครับ ยังขึ้นไม่หยุดนะครับแล้วก็ทางยังตรงนี่คือโค้งแรกครับ โค้งแรกแต่โค้งเล็กๆเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหม แต่ก็ยังตรงขึ้นมาอีกนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยทางจะไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่า มันมีต้นไม้ขึ้นระหว่างสองข้างนะครับหนาแน่นมาก แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนนะครับ แล้วต้นไม้พวกนี้ผลัดใบออกนะครับจะเห็นทั้งแบบ ความชันของเส้นทางนะครับแล้วก็ทางตรงที่ยาวมากนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ยังขึ้นต่อเนื่องครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับเครื่องยนต์นี่จะทำงานหนักเป็นพิเศษนะครับ นี่ครับ ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นโค้งที่สอง เนี่ยครับโค้งที่สอง แล้วก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ ความเสียหายของของระหว่างผิวถนนเนี่ยมันเกิดจากรถหนัก ที่วิ่งลงมาเส้นทางนี้ครับพอรถหนักที่ต้องชะลอตัว กับการลงเขาตลอดเวลาครับน้ำหนักมันก็เลย ลงไปที่ผิวถนนเยอะนะครับทำให้การความเสียหายของผิวถนนมีขึ้นเยอะเนี่ยครับคือจุดหนึ่งที่ ที่สามารถทักพักรถได้นะครับก็คือตรงนี้ปุ๊บ มันจะเป็นทางลาดช่วงหนึ่งครับ อ่ามันจะเป็นทางลาดช่วงหนึ่ง ตรงนี้ครับจะเป็นทางลาดละ แต่ว่า หลังจากที่เราพ้นช่วงนี้ไปนะครับก็ขึ้นเขาอีกนะครับ เส้นทางนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่แปลกไม่เหมือนที่อื่นก็คือปกติเนี่ยทางขึ้นเขานะครับหลายๆเส้นทางเนี่ยจะเป็นทางคดเคี้ยววนคดเคี้ยวนะครับ เพื่อทำให้ความลาดชันนะครับ มันน้อยลง เขาก็จะพยายามวนคดคดเคี้ยวตามไหล่เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเพื่อนๆเคยขับรถเที่ยวตามภูเขาหรือแม้แต่ว่าเราไปอย่างสมมติเราเที่ยวภูทับเบิกไงครับ เราจะเห็นว่าทางจะคดเคี้ยววนขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาลด ลดเขาเรียกว่าลดความชันของภูเขาด้วยการที่ให้เส้นทางมันคดเคี้ยวนะครับแต่ว่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนขึ้นเขาที่ แทบไม่มีทางโค้งเพื่อลดทางลาดชันเลยครับคือมันตรงแล้วดิ่งขึ้นเขาอย่างเดียวเลยครับ พอเพื่อนๆ ขับมาถึงเนี่ยฮะข้างหน้าตรงเนี้ย มันก็จะเริ่มขึ้นเขาอีกแล้วคราวนี้พอช่วงที่ขึ้นเขาตรงเนี้ย ตรงนี้ทุกๆคนจะรู้สึกได้ครับว่า เราขับรถไปแค่แป๊บเดียวเนี่ยเรามาถึงในความสูง ที่ต้องบอกว่าความสูงจากระดับน้ำทะเลที่ ความกดอากาศในหูเปลี่ยนไปครับ มาถึงช่วงประมาณนี้เพื่อนๆหลายๆคนจะเริ่มมีอาการหูลั่นหรือว่าหูอื้อนะครับแล้วแต่อาการของคนแต่ละคนนะครับ ก็คือการขึ้นที่สูงเร็วเกินไปนะครับ พอเราขึ้นมาอยู่ที่ระดับความสูงระดับหนึ่งเนี่ยร่างกายเราก็จะมีปฏิกิริยาบางคนก็จะหูอื้อนะครับ บางคนก็จะหูลั่น นี่ครับขึ้นขึ้นขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นทางขึ้นเขาที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น ก็คือขึ้นตรงอย่างเดียวครับ มีโค้งแค่ไม่กี่โค้งครับ ตรงนี้ครับโค้งอันตรายที่วนลงเขายาวๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเขายาว ต้องระวังรถที่สวนลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะใกล้ถึงจุดที่สูงที่สุดของทางขึ้นเขาของถนนเส้นนี้นะครับ เนี่ยครับมันมีโค้งให้ชะลอความเร็วแค่แค่จุดนี้ครับ ซึ่งเป็นโค้งตัว ยู ด้วยนะครับ ขวามือข้างหน้าเป็นจุดชมวิวนะครับเพื่อนๆ สามารถจอดชมวิวถ่ายภาพได้นะครับ วิวสวยงาม มีคนจอดชมวิวเยอะ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือจุดปลายที่สูงที่สุดของถนนเส้นนี้นะครับ เราใช้เวลาขึ้นมานานพอสมควร คือปกติภูเขาที่สูงขนาดนี้ฮะ มันต้องคดเคี้ยวหน่อย แต่นี่คือดิ่งตรงขึ้นมาเลยครับ มีแค่โค้งไม่กี่โค้ง นี่แหละครับ วิวของถนนลงเขาที่ตรงและยาวที่สุด อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษที่อยาก ทำให้เพื่อนๆหลายคนได้เห็นหลายๆมุมมองนะครับ เพราะว่ามีการขอมาว่าอยากเห็นมุมมองที่แตกต่างก็คือมุมมองจากการขึ้นขับขึ้นมานะครับ ก็ อี พี นี้หวังว่าเพื่อนๆที่รอคอยแล้วก็ อยากเห็นมุมมองพวกนี้นะครับ ก็ เราจัดให้แล้วครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมพาเพื่อนๆไปไหนก็อย่าลืมฝากติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ